ฮั่นแน่ตาดีเห็นนางร้ายช่องเจ็ดเปิดตัวแฟนไกลถึงลอนดอนเป็นนางร้ายประจำช่อง เจ็ด เอช ดี ที่หลายๆคนคุ้นหน้าคุ้นตา เพราะไม่ว่าจะเล่นละครเรื่องไหน บอกเลยว่าเธอตีบทแตกกระจุยแทบเดินตลาดไม่ได้เลยค่ะ สำหรับกุ๊กกิ๊กกชกร ก่อนหน้านี้เธอผ่านเรื่องราวความรักมาหลายครั้ง แต่ก็ยังไม่ลงล็อกสักที แต่แล้วล่าสุดก็ดูเหมือนว่าหัวใจในตอนนี้จะไม่โสดซะแล้ว และดูว่ารักครั้งนี้จะแฮปปี้แบบสุดๆ ล่าสุดกุ๊กกิ๊กกชกรได้แพ็คกระเป๋าไปเที่ยวที่ลอนดอนประเทศอังกฤษงานนี้ก็ถือโอกาสเปิดตัวแฟนหนุ่มลงอินสตาแกรมซะเลย โดยเธอได้โพสต์ภาพแบบไม่เห็นหน้า พร้อมทั้งระบุแคปชั่นว่าไอ้เต้าฟาร์มสุข หลังจากที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไป ต่างมีเพื่อนๆนักแสดงเข้ามาคอมเมนต์แซวมากมาย อาทิฮาน่าเข้ามาคอมเมนต์ว่างอ แม็กกี้อาภาคอมเมนต์ว่างุ้ย เปรี้ยวทัศนียาคอมเมนต์ว่าอิดคนไปสวีทที่ลอนดอน และแฟนคลับที่เข้ามาคอมเมนต์ว่าอยากเห็นหน้าหนุ่มคนนี้นั่นเอง